แปลงที่จะพามาชมในวันนี้นะครับเจ้าของที่ดินขายถูกมากๆนะครับเนื้อที่เก้าไร่กับอีก
ห้าตารางวาครับ
ห้าตารางวานะครับขายยกแปลงหนึ่งล้านบาท
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
พับกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะครับทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ
บ ครับ ครับ
คลิปนี้นะครับผมและน้องซีเกมนะครับจะพามาชมที่ดินราคาถูกๆอยู่ใกล้ชุมชนนะครับใกล้กับถนนลาดยาง
ครับ
ประมาณสี่ร้อยเมตร
ครับ
อ่าแปลงที่จะพามาชมในวันนี้นะครับเจ้าของที่ดินขายถูกมากๆนะครับเนื้อที่เก้าไร่กับอีก
ห้าตารางวาครับ
ห้าตารางวานะครับขายยกแปลงหนึ่งล้านบาท
ครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแปลงนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไงอ่าเดี๋ยวซีเกมอธิบายไปเลยครับ
ครับ แปลงนี้อยู่ในเขตพื้นที่บ้านโนนสะอาด หมู่ที่แปดครับ ตำบลบ้านกอก อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิครับ
อ่าวันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอจัตุรัสนะครับอยู่
ครับ
ใกล้กับโลตัสจัตุรัสนี่ประมาณ
ประมาณหกกิโลเมตรครับ
อ่าหกกิโลเมตรนะครับห่างจากตัวอำเภอเนี่ยแค่หกกิโลเมตรแค่นั้นเองนะฮะมีโลตัสมีตลาดที่ว่าการอำเภอสถานที่ราชการประจำอำเภอ
ครับ ครับ ครับ
ห่างจากนี้ไปประมาณไม่เกินหกกิโลเมตรนะครับ
ครับ
แล้วก็จะอยู่ห่างจากถนนสี่เลนเส้นหลักเนี่ยหมายเลขสองศูนย์หนึ่งสีคิ้วชัยภูมิ
ครับ
ห้ากิโลเมตรแค่นั้นเอง
ห้ากิโลเมตรครับ
อ่าแปลงที่จะพามาชมในวันนี้นะครับเป็นที่ดิน
แปลงนี้เลยครับ
แปลงนี้เลยนะครับเนื้อที่เก้าไร่กับอีกห้าตารางวาเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ
ครับ
ปัจจุบันติดภาระขายฝากอยู่
ครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวจะอ่าให้ซีเกมนะครับเดินชี้แนวเขตนะครับแต่ละจุดนะครับผมจะขออนุญาตเป็นตากล้องให้นะครับ
ครับ
อ่าแปลงนี้นะครับเริ่มจากตรงไหนซีเกม
เริ่มจากเสาไม้บริเวณนี้เลยครับ
อ่าเสาไม้บริเวณนี้
ครับ
อ่าแล้วก็จะเป็นถนนบนคันคลองเนาะ
ครับ
ยาวติดถนนกี่ด้าน
ยาวติดถนนสองด้านครับ
อ่าด้านนี้เป็น
ด้านนี้จะเป็นทางด้านทิศตะวันออกครับ
ทิศตะวันออกยาวติดถนนเท่าไหร่เอ่ย
ยาวติดถนนฝั่งทางด้านทิศตะวันออกหนึ่งร้อยเมตรครับ
หนึ่งร้อยเมตรยาวไปนู่นเลยเนาะ
ครับ
อ่าจนสิ้นสุดไอ้ต้นไม้เลยถึงต้นไม้ด้านนู้นเลย
ครับ
อ่าหนึ่งร้อยเมตรทางด้านทิศตะวันออก
ครับ
ฝั่งตรงกันข้ามนี่เป็นอะไร
ฝั่งตรงข้ามจะเป็นเหมืองครับ
เหมืองลำราง
ครับ
เล็กๆเนาะตื้นๆนะฮะ
ครับ
อ่าของเราจะเป็นแปลงนี้เลยนะครับ
แปลงนี้เลยครับ
ด้าน ต้นยูคานี่เป็นอะไรฮะ
ด้านต้นโยคาเป็นคลองน้ำครับ
เป็นคลองน้ำสาธารณะยาวติดคลองน้ำ
ยาวติดคลองน้ำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรแล้วก็ด้านทิศตะวันตกด้านนู้นล่ะเห็นเป็นคลองด้วยใช่ไหม
ครับ ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกก็จะเป็นคลองน้ำเหมือนกันครับ
ยาวติดคลองทางทิศตะวันตก
ยาวติดคลองทางทิศตะวันตกแปดสิบห้าเมตรครับ
แปดสิบห้าเมตรนะครับของเราจะเป็นที่นาเนาะ
ครับ
อ่าเดิมทีนี่จะเป็นป่ารกๆตอนนี้ทางเจ้าของที่เนี่ยเอารถมาเคลียร์ลิ่งนะครับปรับเป็นพื้นนาทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
ปัจจุบันหว่านข้าวหอมมะลิไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ไฟฟ้าประปาเป็นยังไงบ้างสิเกม
ไฟฟ้าประปาอยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเรามาประมาณสี่ร้อยเมตรครับ
อ่าด้านนู้นเนาะด้านหน้า
ครับ ฝั่งทางนู้นเลยครับ
อ่า เป็นตัวหมู่บ้าน
ครับ
แล้วก็เป็นถนนลาดยางอย่างดีเลย
ครับ
ของเราเป็นถนนอะไรแบบนี้
เป็นถนนดินครับ
เป็นถนนดินเนาะ
ครับ
ถนนดินถนนลูกรัง
ครับ
อ่ามาสี่ร้อยเมตร
ครับ
อ่าเสาไฟฟ้าก็ห่างสี่ร้อยเมตร
ครับ
อ่าไม่ไกลนะครับแล้วก็เห็นอะไรเป็น ด้านนู้นเป็นอะไรเป็นศูนย์เรียนรู้
ครับ ด้านนู้นเป็นศูนย์เรียนรู้ครับ
ของชุมชนเนาะอยู่ใกล้ๆแปลงของเราประมาณสักร้อยเมตรได้
ครับ ครับ
อ่าใครที่กำลังมองหาที่ดินราคาถูกๆนะครับมาดูแปลงนี้ได้นะครับเนื้อที่เก้าไร่กับอีกห้าตารางวาเอกสารสิทธิ์ติดภาระขายฝากอยู่นะครับ
ครับ
เจ้าของมีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับจึงขายในราคาถูกๆขายยกแปลงเพียงหนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาทครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าแปลงนี้มันอยู่ต่ำกว่าถนนเยอะไหมสิเกมลองเดินไปสักหน่อย
ครับ
อ่าเดินลงไปสักหน่อยว่าอยู่ ต่ำกว่าถนนประมาณเท่าไหร่สิเกม
ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรครับ
อ่าประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆเนาะ
ครับ
อ่าถึงหนึ่งเมตรครึ่งอ่ะด้านนู้นจะจะต่ำหน่อย
ครับด้านนู้นจะต่ำหน่อยครับ
อ่าด้านนู้นจะต่ำหน่อยประมาณสักเมตรครึ่งนะครับ
ครับ
โอเคเลยแปลงนี้นะครับอยู่อ่าไฟฟ้าประปาสี่ร้อยเนาะ
ครับ
หมู่บ้านเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆแล้วก็จะมีอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆ
ครับ
อ่าชื่อว่า
ชื่อว่า
อ่างเก็บน้ำ อ่าห้วยทองหลาง
ครับ
อ่าที่เราเห็นจากภาพถ่ายมุมสูงเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับ
จะเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ของอ่าตำบลบ้านกอก
ครับ
อ่าอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับ อ่าใครที่มีญาติพี่น้องหรือมีเพื่อนฝูงนะครับ
ครับ
อยู่ใกล้ๆนะครับหรือมีภูมิลำเนาอยู่ใกล้ๆก็มาดูแปลงนี้ได้
ครับ
ราคาไม่แพงด้วยนะครับ
ครับ
เก้าไร่ห้าตารางวา
ครับ
ขายในราคา
ขายในราคายกแปลงหนึ่งล้านบาทครับ
ยกแปลงหนึ่งล้านบาทนะครับแปลงนี้ ราคาแบบนี้ในพื้นที่นี้หาไม่มีแล้วนะครับเนื่องจากเจ้าของมีความจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆเดิมทีเนี่ยตั้งไว้อยู่ที่
ครับ
ไร่ละแสนห้าแล้วก็ลดมาเหลือแสนสามตอนนี้เหลือยกแปลงเหมาไปเลย
ครับ หนึ่งล้านบาทครับ
หนึ่งล้านบาทนะครับปรับปรุงเคลียร์เรื่องพื้นที่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
บริเวณนี้อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเท่าไหร่นะ
อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล สองร้อยสิบเอ็ด เมตรครับ
สองร้อยสิบเอ็ด เมตรนะครับน้ำไม่ท่วมนะครับด้านฝั่งตรงกันข้ามนี่ก็จะเป็น
ครับ
ที่นาเนาะเป็นนาน้ำฝนนะครับบ้านเราจะเรียกว่านาโคกเนาะ
ครับ ครับ
อ่าใครที่อยากจะมาปรับปรุงอยากจะมีที่ดินราคาถูกๆเก็บไว้นะครับก็มาดูแปลงนี้ได้
ครับ
ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับสามารถที่จะกดเข้าดูพิกัด
ครับ
ใต้คลิปของเราได้เลยนะครับปักหมุดมาที่อ่างเก็บน้ำห้วยทองหลาง
ครับ
อ่าหรือจะดูพิกัดใต้คลิปของเราก็ได้ เราจะมีพิกัดใต้คลิปนะครับทิ้งไว้นะครับ
ครับ
ใครอยากเดินทางมาดูกด จี พี เอส นะครับใต้คลิป สามารถที่จะวิ่งมาดูแปลงที่ดินด้วยตัวเองได้เลย
ครับ
ติดถนนสองด้าน
สองด้านครับ
ร้อยเมตรนะครับทิศตะวันออกแล้วก็ถนนเลียบคันคลองเนี่ย
ทิศใต้ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรครับ
ร้อยเจ็ดสิบเมตรทิศตะวันตกอีกแปดสิบห้าเมตร
ครับ
อ่า ใครที่สนใจ
ครับ
ก็ add ไลน์เข้ามาทางช่องทางการติดต่อของเราก็จะเป็นไลน์แอด
ไอ ไลน์ แอด พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า ครับ
อ่ามีแอดนำหน้าด้วยนะครับตามด้วย
ครับ
พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า
ครับ
สำหรับท่านใดที่อยากจะฝากขายบ้านฝากขายที่ดินกับทางทีมงานของเราอยากจะให้พวกเราไปช่วยรีวิวทำการตลาดให้ก็
ครับ
โทรมาติดต่อสอบถาม
ครับ
รายละเอียดนะครับ ถ้าไม่ไกลเกินไปนะครับหรือที่ สวยๆหน่อยราคาไม่แพงต้องการขายด่วนๆก็ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์
ครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ครับ
อ่าคลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนทุกอย่างอ่าใครที่สนใจก็
ครับ
ทักไลน์เข้ามานะครับขอรายละเอียดถ้าฟังไม่ทัน
ครับ
แอดไลน์เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมจากทางทีมงานของเราได้
ครับ
คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเราขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข
สวัสดีคร rat บ
สวัสดีครับ